สวัสดีครับ วันนี้กระต๊อบพามาดูรถยนต์ BMW ครับผม X หนึ่ง xLine นะครับผม รถยนต์ที่ขายดีที่สุดแห่งปีนะครับ แล้วก็กำลังจะเป็นตำนานของเครื่องยนต์ดีเซลครับ มาดูกันเลยฮะ ขอโทษทีครับ เคลียร์ให้ก่อน เก็บให้ก่อน ครับผมเรามาเริ่มต้นกันที่ไฟหน้านะครับผมเป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟเลี้ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟคู่หน้านะครับผม ความสว่างเนี่ยไม่ว่าจะฟิล์ม สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เช้าสายบ่ายเย็น ก็สว่างเท่ากันครับผม หมายความว่าเราจะขับในช่วงยามค่ำคืนนะครับ สบายตาไม่มืดครับผม ไม่ต้องเปิดกระจกถอยหลังแล้ว ถัดมาที่กระจังหน้านะครับ ยังเป็นไตคู่นะครับ ขนาดก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นในที่นี้ช่วยเรื่องอะไรครับ ช่วยในเรื่องของ Air Flow ครับผม ช่วยในเรื่องของการดูดอากาศเข้าไปในห้องเครื่องยนต์ ทำให้มีประสิทธิภาพในการเผาไหม้เชื้อเพลิงประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นครับ มาต่อที่ล้อแม็กด้านข้างนะครับผม คันนี้เนี่ยได้ล้อแม็ก สิบแปด นิ้ว แก้มยางเนี่ยห้าสิบครับ พอแก้มยางเนี่ยห้าสิบเนี่ย เวลาเรานั่งหรือเราเดินทางไปอย่างเงี้ยครับ มันจะรู้สึกว่านั่งแล้วสบาย นุ่ม จะไม่เด้งแข็งกระด้างนะครับผม ล้อร้อยสิบแปดอันเนี้ยให้เป็นลายนี้มาครับ มันมีเรื่องความสวยงาม เวลาเรามองไปเวลารถขับอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ความกว้างของล้อแม็กเนี่ยครับ ผมเอามือเข้าไปอย่างนี้ได้ มือเข้าไปได้หมายถึงอะไรฮะ ล้างง่าย ดูแลทำความสะอาด ทุกซอก ทุกมุม เนี่ย ดูแลง่ายครับผม ไป เราไปส่วนอื่นกันต่อดีกว่า L shape นี่คือเอกลักษณ์ของ BMW ที่เป็นไฟท้าย ที่ในยุคต่อๆไปก็จะเป็นแบบนี้ ดูสิฮะ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย ถัดมาด้านข้างครับผม ลากตัว L ตั้งแต่ข้างรถมาเลย ช่วยในเรื่องของเวลาเราจะกลับรถเลี้ยว ยูเทิร์น นะครับผม รถที่มาด้านข้างเนี่ย เห็นชัดเจน ปลอดภัยแน่นอน นี่ครับ ลากยาวเนี่ย L shape อีกหนึ่งฟังก์ชันเด็ดที่ต้องมีนะครับ เตะปิดเตะเปิดได้ รถหลักแสนก็มี ทำไมหลักล้านจะไม่มี Very nice เรามาดูไฮไลท์ด้านหลังกันต่อนะครับผมยังไม่หมดฮะ นี่ครับ ท่อคู่ครับ โอ้ย ร้อน ออกจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้าย หรือว่าด้านขวา ออกจริงทั้งคู่ครับ เวลาขับแล้วใครมาจ่อท้าย หรือดูท้ายเรานะฮะ ทรงสปอร์ตมากๆครับ สวยงามฮะ ท่อนี้ อืม คอแห้ง เรามาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับผม วันนี้ขนของมาค่อนข้างเยอะครับ กระเป๋า หนึ่ง สอง สาม สี่ รองเท้าอีก หนึ่ง สอง สาม กระเป๋าสี่ใบรองเท้าสามคู่ ก็ใส่แบบสบายๆ มีพื้นที่เหลือนะครับผม แต่ถ้าเกิดสมมติสุภาพสตรีท่านไหนครับ ที่ต้องมีรองเท้า สิบ คู่หรือ ยี่สิบ คู่เนี่ย ต้องการไปออกอีเวนต์ ไปออกงานต่างๆเนี่ยครับ ที่ไม่พอ แล้วก็พับเบาะได้ พอพับไปปุ๊บเนี่ย ที่ข้างในเนี่ยครับบอกเลยว่าทำอะไรได้อีกหลายอย่าง ใส่ของก็ดี จะเอาเตียงมาปูแล้วนอนก็ดี ไปแคมป์ก็ได้ครับ เปิดฝา เอาเตียงมาปู หลับ ปุ๋ยสบาย คันนี้ดีจริงๆ เข้ามาในด้านในของส่วนที่เป็นตอนหลังของผู้โดยสารนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมนั่งอยู่หลังคนขับนะครับ ตำแหน่งการปรับเนี่ยใช้งานจริง สบาย สบายแบบสบายครับ นั่งทรงนี้มุมนี้สบายครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่ถ้าเกิดอยากสบายกว่านั้นเนี่ย เรามี step ที่สองครับ โอ้ นอนได้เลย ผมบอกเลยว่า step เนี้ยนอนได้ ยังไม่พอนะฮะ รอผมสักครู่นะครับ สำหรับท่านสุภาพสตรีที่ต้องการจะขนของมากขึ้น หรือว่ามีเรื่องของ อ่าอยากจะไปแคมป์ไปนอน ดึงตรงนี้ครับ นี่ครับ เจ๋ง อืม <laughs> เบาะไฟฟ้าคู่หน้า เซ็ตเสร็จแล้ว memory ไปเลย นี่ แต่ออกไม่ได้ แป๊บหนึ่ง <laughs> เบาะคู่หน้านะครับผมก็จะมี memory ให้สองตำแหน่งนะครับ หมายความว่า วันหนึ่งท่านสุภาพบุรุษขึ้นมากดเลขหนึ่ง วันไหนมีคนขับรถคันที่สองนะครับ ก็กดสอง ไม่แย่งกัน เมมได้ แต่อย่าไปเมมติดงี้นะ ไม่ดี เมมที่เราใช้งานจริงครับ เมมตรงนี้มีเมมอะไรบ้าง เมมเรื่องของตำแหน่ง เก้าอี้ครับ เก้าอี้ตรงนี้ เมมเรื่องของกระจกข้างครับผม ทุกครั้งที่การปรับจะกดปุ๊บ ปรับทั้งเบาะ ปรับทั้งกระจก อันนี้ก็ดี เต็มถังเลยน้อง คันนี้เติมดีเซล บี เจ็ด ก็ได้ บี เจ็ด Premium ก็ได้ ถังหนึ่งเนี่ยวิ่งกันตั้งแปดร้อยกว่ากิโล ไม่เชื่อลองไปดู หรือจะมาทดลองขับก็ได้ ถ้าเกิดขับดีๆเนี่ย แตะคันเร่งเบาๆ ยี่สิบกิโลลิตรเนี่ยทำได้ไม่ยาก โคตรดีเลย ดีจริงๆ เห็นนี่ไหมครับ คนขับขี่เนี่ย หรือผู้ใช้งาน BMW นะครับ X หนึ่ง นะ เติมแค่ที่ฉีดกระจกอะพอแล้ว เพราะที่เหลือเนี่ยครับในห้องเครื่องยนต์เนี่ยครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ บี เอส ไอ สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล หมายความว่ายังไง บี เอส ไอ บี เอส ไอ หมายความว่าดูแลเรื่องของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกผ้าเบรก ของที่เป็นของเหลวทั้งหมดค่าแรง ฟรีหมดครับ สิบ ปีแสนกิโลสำหรับรุ่น BMW X หนึ่ง คันนี้ คนขับทำอะไร เติมที่ฉีดกระจกครับ กับ เติมน้ำมันครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ เต็มถังไปเลยพี่ แค่นั้นพอครับ ที่เหลือปล่อยให้ บี เอส ไอ ดูแล ดีมาก และอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดนะครับ ไม่พูดไม่ได้เลยครับ ฟีเจอร์นี้เนี่ยก็คือ Apple CarPlay ครับ หรือ Android Auto นะครับ ที่ใส่อยู่ในรถ BMW ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้น รุ่นสูงสุด หรือว่ารุ่นสปอร์ต รุ่นไหนๆครับ ก็คือใส่มาให้เป็นฟังก์ชันพื้นฐานแล้วนะครับ บางคนถามว่า Apple CarPlay ไว้ทำอะไรอะ Android Auto ไว้ทำอะไรอะ ผมสาธิตให้ดูครับ ขับรถ วันหนึ่งขับรถไปฮะ ดูแมปไป ขับรถเปิดไฟเลี้ยว โอ้ ขับรถดูแมปเปิดไฟเลี้ยว ไม่แนะนำครับ อันตรายครับแบบนี้ แต่ Apple CarPlay ช่วยอะไรเราได้บ้างครับ นี่ฮะ สมมุติวันนี้ผมจะไปเอ่อไป test drive กับคุณกระต๊อบซะหน่อยที่ BMW Amorn Prestige สาขารังสิตครับ โอ้โห ผม search เลยฮะ BMW Amorn Prestige รังสิต กด Start ครับ แล้วมากดตรงนี้ฮะ Apple CarPlay นี่โทรศัพท์ทำไงต่อครับ วางไปเลยครับ ขับรถไป ลูกตาหนึ่งมองทางครับ อีกลูกตาหนึ่งมองจอ ตาเขกันพอดี แต่มันเกิดอะไรขึ้นครับ พอเรานั่งอยู่งี้ปุ๊บ ตาหนึ่งเรามองนี่ เรามองแค่นี้ สองมือเราจับพวงมาลัย มันได้เรื่องความปลอดภัยครับ ความปลอดภัย ความสะดวกสบาย ดูแมพฟังเพลง ได้หมดอยู่ในจอเดียวครับผม โอเค วันนี้ผมก็คิดว่าจะไป test drive กับคุณกระต๊อบซะหน่อย ไปเลยฮะ เดี๋ยวลองไปดูว่าคุณกระต๊อบจะพาไป test drive แบบไหนครับ ไปฮะ
BMW X หนึ่ง ยี่สิบ ดี xLine เปิดราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อม บี เอส ไอ Standard Package